ขยี้ตารัวๆ แอฟ ทักษอรลุคนี้สวยเกินเอื้อมดั่งสตรีผู้สูงศักดิ์ หากเมื่อนึกถึงนางเอกแอฟ ทักษอร ต้องนึกถึงความสวยหวานละมุนเรียบร้อยพูดน้อยสไตล์นางเอก ซึ่งเป็นภาพที่แฟนๆ เห็นมาแต่ไหนแต่ไร แต่เดี๋ยวนี้นอกจากงานแสดงแล้ว แม่ก็มีการทำรายการทำพิธีกร แม่ก็ได้ฝึกพูด ฝึกแสดงออกมากยิ่งขึ้น แต่ใดๆ ความสวยของแม่ก็ยังคงเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกสายตา เพราะล่าสุดในงานอีเวนต์ Beauty Gem White Christmas New Year Celebrate 2022 เฉิดฉายในลุคเจ้าหญิงพร้อมทั้งเครื่องเพชรสุดหรู ทั้งนี้เธอก็เก็บตกภาพบรรยากาศงาน โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมให้ได้ชมกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับละลายกันเป็นแถบๆเลยล่ะค่ะ ต่างตกตะลึงในความสวยออร่าสง่าดุจสตรีผู้สูงศักดิ์ บอกเลยค่ะว่าแพงทั้งคน แพงทั้งเครื่องเพชรจริงๆ โดยบางคอมเมนต์ก็ระบุไว้ว่า สวยมากดูยังไงก็สวยสง่ามากค่ะ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าสวยเหมือนนางฟ้า พี่แอฟสวยมากเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยค่ะ สวยแพงเลอค่าที่สุดค่ะ แม่แอฟ นางเอกสมบัติของชาติ พี่แอฟสวยมากค่ะ สวยสง่าน่ารัก คุณแอฟสวยมากเลยค่ะ งามล้ำคู่ควรกับเครื่องเพชรมากค่ะ เป็นต้น เรียกได้ว่าสวยสง่าจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ